สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับโปรแกรมปลดล็อกมือถือนะครับ ตัวโปรแกรมที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้จะเป็นโปรแกรมอย่าง Unlock Tool นะครับโปรแกรมยอดนิยมมาแรงณวันนี้แล้วนะครับก็คือจะเด่นด้านการปลดล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านเขียนแล้วก็ปลดล็อกนะครับหรือแม้แต่กระทั่งการ repair IMEI ก็สามารถทำได้ในบางรุ่นนะครับ ตัวโปรแกรม Unlock Tool นะครับไม่ใช่ตัวฟรีซอฟต์แวร์นะครับเป็นโปรแกรมที่ต้องมีการ activate license นะครับตัวหน้าเว็บของเขาก็จะมีให้เปิดดาวน์โหลดตัวโปรแกรมอยู่นะครับหน้าเว็บก็จะเป็นตัว unlocktool.net เลยนะครับ โอเคครับทีนี้นะครับให้เรานะครับไปที่คำว่าดาวน์โหลด แล้วก็เลื่อนลงมาล่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับเวอร์ชันเขาจะอัปเดตบ่อยมากนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะอัปเดตถี่มากเลยนะครับ อาทิตย์หนึ่งน่าจะอัปเดตถึง 1-2 ครั้งได้เลยนะครับ จะอัปเดตมากกว่าโปรแกรมอื่นๆที่ผมเคยใช้มานะครับ ตัวดาวน์โหลดเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ในการอัปเดตแต่ละรอบนะครับเขาก็จะบอกว่าอัปเดตรอบนี้จะมีรุ่นไหนเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ อย่างเช่นเขาจะเพิ่มการ Factory Reset แล้วก็ Erase FRP OPPO Reno 7 5G Reno 9 5G นะครับ Oppo K9s อันนี้คือรุ่นที่เพิ่มเข้ามานะครับ ไม่ใช่รุ่นที่ทำได้นะครับ รุ่นที่ทำได้มันเยอะมากๆนะท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะครับที่เขาอัปเดตเพิ่มขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับในโหมดของ RAM Disk นะครับรองรับถึง iOS 16.5 ก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกในเมนูกันอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวต้องโหลดตัวโปรแกรมมาก่อน ไปคลิกที่ดาวน์โหลดเลยครับ ครับผม ตัวโปรแกรมก็มีราคาที่ไม่แพงนะครับ ค่อนข้างถูกเลยนะครับสำหรับผมคิดว่าถูกมากๆนะ เมื่อเทียบกับศักยภาพที่โปรแกรมเขาให้มานะครับ ในการอ่านเขียนไฟล์หรือแม้แต่กระทั่งปลดล็อกนะครับ ถ้าตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าเราทำงานแค่ 3-4 เครื่องก็คืนทุนแล้วนะครับ มันอยู่ที่พันกลางๆนะ ถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับอยากได้หรือว่าอยากเรียนตัวโปรแกรมนี้ก็สามารถทักเข้ามาในเพจของเราได้นะครับ ช่องทางการติดต่อผมจะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ เป็นเพจ Facebook ของผมนะครับ หรือว่า ID Line นะครับผม เราก็จะมารีวิวเมนูการใช้งานนะครับ เราก็โหลดมาปุ๊บแล้วก็มันไม่ต้องติดตั้งนะท่านผู้ชม ตัวนี้มันจะเป็น .exe ที่ลิงก์กับเซิร์ฟเวอร์ของเขาเลยนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ มันก็จะให้เราล็อกอินนะครับ มันจะเป็นรหัสผ่านและ password นะครับ หน้าล็อกอินของตัวโปรแกรมเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม รหัสจะต้องมีการ activate นะครับ ถ้าท่านไหนไม่มีรหัสสามารถทักเข้ามาสอบถามในเพจได้นะครับผม ไม่ซื้อก็สามารถสอบถามได้นะครับผมเป็นการ แนะนำได้นะครับ แนะนำการใช้งานโปรแกรม มีทุกโปรแกรมนะครับในเพจเราจัดขายให้ได้ทุกจัดหาให้ได้ทุกโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่าง Pandora นะครับ Chimera Octopus โปรแกรมแปลกๆก็มีนะครับ เกี่ยวกับพวก Sony LG LG Tool หรือแม้กระทั่งเครดิตนะครับ เครดิตในการ unlock BL อะไรอย่างนี้เรามีนะครับ เครดิตแฟลชเดียวมีก็มีนะครับผม หลังจากเราล็อกอินนะครับ ล็อกอินตัวเว็บ Unlock Tool มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ก่อนเราไปรับชมเพจนะขอโทษทีครับ ก่อนเราไปรับชมโปรแกรมนะครับ ขอฝากสักนิดนะครับ เพจนี้นะครับผมคือเพจของผมเองนะครับ มีเพจเดียวนะครับ ถ้าเพจอื่นที่สร้างขึ้นมาไม่ใช่ไลค์ประมาณนี้ หรือว่าไม่ใช่ผู้ติดตามแบบนี้เป็นเพจปลอมนะครับ เพจจริง ๆ ของผมจะต้องเป็นรูปโปรไฟล์อย่างนี้นะครับ โปรไฟล์อย่างนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนภาพหน้าปกไปนะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นรูปรหัสหน้าจอมือถือติดล็อกนะครับ อันนี้ผมเพิ่งทำหน้าปกใหม่ขึ้นในเพจผมนะครับ ก็คือเป็นการปลดล็อกบริการของเพจนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกมือถือออนไลน์นะครับ รับทำหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าก็คือเป็นรุ่นแบรนด์ที่ฮิตในบ้านเราก็คือรับหมดนะครับ ผม ที่เป็นเกี่ยวกับอาการซอฟต์แวร์นะครับ เกี่ยวกับพวกปลดล็อกนะครับ อ่านเขียนหรือแม้กระทั่งการ repair นะครับ ก็จะมีโปรแกรมซ่อมมือถือจัดจำหน่ายด้วยนะครับ ตัวนี้ มีจัดหาให้ได้ทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นโปรแกรมปลดล็อกมือถือครับ ขอแค่ลองมาคุยกันนะครับ แล้วก็นะครับตัวเพจผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มี ลูกค้านะครับปลดออนไลน์เป็นประจำนะครับ ส่วนท่านไหนนะครับ อยากรับชมเครดิตของเพจนี้มีเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเครดิตให้ดูนะครับ เครดิตก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงคำว่ารีวิวนะครับ5ดาวตรงนี้นะครับ ก็จะมีลูกค้านะครับ มารีวิว ให้ผมเยอะแยะเลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ มากกว่า 50มากกว่า50รีวิวนะครับ ที่เขารีวิวให้ ก็ประมาณนี้ครับ เยอะมากๆนะครับ ลองเลื่อนดูนะครับ เครดิตมีเต็มเพจนะครับ เป็นเพจแท้เพจจริงแน่นอนนะครับ เพจนี้ ของแท้นะครับ ผมโอเคครับ อีกที่หนึ่งก็จะเป็นตรงนี้ตัวนี้เป็นที่รีวิวที่ลูกค้ารีวิว ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเราผ่านงานมาแค่นี้นะ ลูกค้าที่รีวิวให้เราคือเขาเต็มใจที่จะรีวิวให้เรานะครับ บางคนที่เขาจบงานกับเราไม่ได้รีวิวเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมบางคนเขา อยากจะรีวิวลงในเพจให้ก็รีวิวนะครับ จริงๆ เราแฟดงานแต่ละวันเราแฟดเยอะมากๆนะครับ ไม่ต่ำกว่าวันละ 3-4 ตัวนะครับ ผม บางวันเป็น10นะครับ แฟดงานออนไลน์ แต่ในบางส่วนนะครับ ที่ผมเอามาลงให้ดูเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะบางส่วนคือมันก็ไม่ได้เอามาลงให้ดูนะครับ เพราะว่ามันถ่ายทำไม่ทันนะครับ เพราะว่าบางทีมันยุ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่รีวิวอีกที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัว ที่ลูกค้ามา ให้เครดิตเรานะครับ ให้เครดิตในโพสต์ เน็ตช้าในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมมีเครดิตเยอะนะครับ เต็มเพจลองเลื่อนดูนะครับ เพจมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับผม ถ้าท่านไหนด่วนก็กดโทรมาได้เลยนะที่เบอร์นี้นะครับท่านผู้ชมผมปักเบอร์ไว้อยู่ ช่วงนี้เขาบอกว่าคลิปเรียวมันสร้างรายได้ได้นะท่านผู้ชม เพจผมก็เลยลองมาโพสต์คลิปเรียวดูนะครับเผื่อว่ามันจะมีรายได้กับเขาแบบพอไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินหน่อยนะครับแต่มันก็ยังไม่มีรายได้นะครับผมก็โพสต์ทั้ง คลิปเรียวด้วยแล้วก็โพสต์ทั้งงานเป็นโพสต์ด้วยนะครับนี่ นะครับ เห็นเขากำลังฮิตกันผมก็เลยลองดูนะครับคลิปเรียวสร้างรายได้ แต่ว่ายังไม่เห็นสัก เลยนะครับยังไม่เห็นสักบาทเลยนะครับสงสัยมันยังไม่เข้าเกณฑ์สร้างรายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เลื่อนดูล่างๆของเพจผมนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ล่างๆนะก็จะมีรีวิวนะครับ มีรีวิวที่ลูกค้ามาปลดมาแฟดกับผมนี่แหละนะครับ แต่มันจะอยู่ล่างๆ เพราะว่าข้างบนน่ะผมโพสต์คลิปเดียวไว้เยอะๆ มันก็เลยเอาโพสต์ที่ลูกค้ารีวิวจบงานกับเราไปไว้ข้างล่างๆนะครับ นี่ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เพจนี้เปิดมาแล้วประมาณ 4-5 ปีได้นะครับ เปิดตั้งแต่ปี 2018 หรือว่า 2019 นี่แหละนะ ผมไม่แน่ใจนะผู้ชม แต่ประมาณนี้นะครับ เปิดมานานแล้วพอสมควรนะครับ เป็นไลฟ์แท้นะครับ เป็นไลฟ์แท้ เป็นผู้ติดตามแท้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ ก็จะมีรับงานโพสต์รับงานตลอดเวลานะ อันนี้ก็จะเป็นเครดิตนะครับ ที่ลูกค้า ปลดผ่านนะครับ แล้วก็เป็นการแนะนำเพจเรานะครับ นี่ แนะนำปลดล็อกมือถือทุกรุ่น 56 ให้ไปนะครับ เขาก็แนะนำให้ผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับผม ฮัลโหลครับ ครับผม ครับปลดรุ่นไหนครับพี่ ครับ ติด อาการอะไรมาครับผม รบกวนคุณพี่ถ่ายรูปลงมาในแชท Facebook ผมหรือว่าส่งมาใน LINE ได้ไหมครับ ในเพจ ใช่ครับ ตรงหน้าติดล็อกแล้วก็ฝาหลังนะครับ ผมจะประเมินให้ว่ามันควรที่จะปลดไปในแนวทิศทางไหนนะครับ ครับผมครับ สามารถทักข้อความเข้ามาในเพจได้เลยครับคุณพี่ ครับผมครับ ทักเข้ามาไว้ก่อนก็ได้นะครับ อยู่อุดรครับ ครับผม โอเคครับท่านผู้ชมเรามาต่อกันนะครับ พอดีขอโทษทีครับเมื่อกี้มี สายจากลูกค้าโทรมาถามงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้านะครับ เป็นคนจริงๆนะท่านผู้ชมไม่มีบอท 100% นะครับ เพจนี้ไม่ใช่เพจปั่นขึ้นมานะครับ เป็นเพจที่รับงานจบงานแฟดกันจริงๆปลดกันสดๆนะครับ ผ่านมาแล้วไม่รู้กี่ร้อยตัวนะครับ กี่ร้อยกี่พันตัวนะครับ เพจนี้ นะครับ ลองเลื่อนดูนะครับ เครดิตมันเยอะมากๆนะครับ อันนี้เขาก็รีวิวให้ผมว่าปลดล็อกรหัสผ่าน OPPO แบบออนไลน์กับเพจนี้ผ่านแน่นอนนะครับ เขาก็ให้คะแนนดาวผมนะครับ ให้คะแนนดาวเพจนี้นะครับ นะครับ ลองเลื่อนดูนะครับ เครดิตมันเยอะแบบ เยอะมากๆนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าผมปลดกับปลดให้ใครไปบ้างนะครับ เพราะว่ามันเยอะนะครับ แล้วแชทแต่ละวันนะครับ แชทเยอะมากๆนะครับ เราตอบไม่ทันนะครับ ถ้าล่าช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอบไม่ทันนะครับ แต่ผมสัญญาว่าผมจะตอบทุกแชทนะครับ ผมจะไล่ตอบดูทุกแชทเลยนะครับ ผมจะต้องตอบทั้งแชท YouTube แล้วก็ตอบทั้งแชทเพจด้วยนะครับ มันก็เลยอาจจะล่าช้านะครับตัวนี้ นี่นะครับท่านผู้ชมเครดิตมันเยอะมากๆนะครับ ลองเลื่อนดูเพจนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานปลดออนไลน์งานขายโปรแกรมเรามีนะครับ มีจัดจำหน่ายให้จัดหาให้ได้เสมอครับ โอเคครับ เรานอกเรื่องกันไปเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชม รู้นะครับว่าถ้าโปรแกรม Unlock Tool จะหาได้ที่ไหนก็ทักมาที่เพจนี้ได้เลยครับ ชื่อเพจนี้ได้เลย พิมพ์ search หาใน YouTube นะครับ มันจะเจอ โอ้ขอโทษทีครับ <laughs> พิมพ์ search หาใน Facebook นะครับ เอาตรงนี้นะครับ ไปใส่ในช่องค้นหามันจะเจอนะครับปลดล็อกมือถือทุกรุ่น56 5 mi นะครับอ่ะเรานอกเรื่องกันไปเยอะกินเวลากันไปมากหลายนาทีแล้วนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ตัวโปรแกรมที่เราจะรีวิวกันเลยนะครับผม โอเคครับ ตัว Unlock Tool นะครับผมจะรีวิวแบบละเอียดเลยนะท่านผู้ชม ถ้าใครมีโปรแกรมนะครับมีอยู่แล้วก็สามารถรับชมเพื่อเป็นความรู้ได้นะบางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะรู้อยู่แล้วหรืออาจจะไม่รู้นะเพราะว่า Unlock Tool น่ะมันเป็นโปรแกรมที่ผมจะพูดตรงๆเลยนะว่ามันเป็นโปรแกรมที่ฉลาดมากๆนะครับศักยภาพมันสูงมาก มันสูงกว่าที่เราเห็นนะครับ เพราะว่าอะไรถึงผมถึงพูดอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่า ตัว developer ผู้ที่เขียนโปรแกรมนี้ครับบางทีอ่ะ เขาก็มีแค่ชื่อรุ่นอย่างนี้นะท่านผู้ชม แต่นะครับมันทำได้มากกว่ารุ่นพวกนี้ถ้าเรารู้จักวิธีทำนะถ้าเรารู้จักวิธีการหา loader หรือว่าการประยุกต์พลิกแพลงการ custom นะครับ custom ตัวนี้สำคัญนะครับมันจะทำได้เยอะกว่านี้นะครับ read flash อ่านเขียน repair นะครับหรือแม้แต่กระทั่งปลด ตัว iPhone นะครับ backup ESF หรือว่า backup IMEI นะครับอะไรพวกนี้นะครับมันพลิกแพลงได้หลายรูปแบบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเมนูของ Xiaomi กันก่อนนะครับหรือว่า Mi นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเขาก็จะสามารถแฟลชในโหมดของ EDL ได้นะครับ EDL 9008 ก็คือการบวกลบแช่ไว้แล้วก็เสียบสายนะครับบางเครื่องอาจจะต้องเปิดฝาหลังเพื่อทำ EDL นะครับอย่างนั้นนะครับคือการแฟลชในโหมด 9008 นะครับ อันนี้เป็น Fastboot นะครับ อันนี้เป็น VIVO Fastboot นะครับก็คือตัวนี้ถ้าแฟลชในคำว่า Fastboot ก็คือแฟลชแบบไม่ต้องแกะเครื่องแฟลชในโหมดของ ADB นะครับสามารถกดลดเสียงแล้วก็เสียบสายแฟลชได้เลยพวกนี้แฟลช ADB นะครับเดี๋ยวแฟลชเข้าไม่เข้าจะต้องมาดูเงื่อนไขอีกรอบหนึ่งนะครับว่าตัวเครื่องนั้นจะต้องผ่านการ unlock BL มาก่อนหรือเปล่าถึงจะสามารถแฟลช Fastboot ได้นะครับตัวนี้ก็จะยิบย่อยเป็นรายละเอียดลงไปอีกนะครับ ตัวคำว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับพอเราติ๊กปุ๊บนะครับมันก็จะลิงก์กับเซิร์ฟเวอร์ของเขามันก็จะสามารถให้เราเลือกรุ่นนะครับแล้วก็ custom preloader ได้นะครับตัวนี้เช่นXiaomi Black Shot 3ก็ได้นะครับ เป็น custom preload ก็ได้ ถ้าเราจะไม่ custom preload ก็เอา preload จาก ตัวของเขาเลยนะครับ ตัวจากเซิร์ฟเวอร์เขาเลยนะครับประมาณนี้ หรือนะครับมันมี ROM ให้เราโหลดด้วยนะท่านผู้ชม อย่างนี้นะครับถ้าเราจะโหลด ROM ของเขาก็เลือกรุ่นที่เราต้องการจะโหลด เช่นโน้ต9กดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ไปอ่ะมันจะลิงก์ไปหา Google Drive หรือว่าลิงก์ไปหน้าเว็บเขานะครับท่านผู้ชมลองกดดู นี่นะครับมันจะลิงก์ไปอ้อรุ่นนี้แสดงว่ามันเต็ม มันได้มันเต็มนะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ส่วนสำคัญเท่าไหร่นะการโหลด ROM ตัวนี้ซึ่งการโหลด ROM มันมีเยอะกว่านี้ที่ผมสอนลงไปในช่องก็มีนะครับเป็น ROM ฟรีของ Xiaomi นะครับลองไปหาดู นี่นะครับมันจะมีเปิดให้เราโหลดนะครับท่านผู้ชมเป็น ROM global นะครับ ลิงก์ Google Drive ลองไปเล่นดูนะครับแล้วก็ มันก็จะสามารถ protect IMEI ได้นะครับในการแฟลชเพื่อป้องกัน IMEI หายก็คือ protect EFS ตรงนี้ไว้นะครับตรงนี้ต้องติ๊กไว้นะอย่าไปติ๊กตรงนี้นะถ้าติ๊กคำว่า erase เมื่อไหร่แฟลชปุ๊บ IMEI บินเลยนะครับผม แล้วการ repair IMEI Xiaomi นี่มันทำค่อนข้างยุ่งยากวุ่นวายนะครับถ้า baseband หายต้องไป flash ไฟล์ original ให้ baseband มันมาก่อนแล้วค่อยมาเขียน NVRAM NV data หรือว่าเขียนภาคสัญญาณเข้าทีหลังแล้วค่อยมาทำ IMEI ทีหลังครับตรงนี้ให้ติ๊กออกไว้เสมอนะท่านผู้ชม erase FRP ติ๊กออกไว้ให้ติ๊กเป็นคำว่า protect ไว้นะครับแล้วก็เขาจะมีเมนูการ Mi Cloud reset Mi Cloud นะครับแม้แต่กระทั่ง disable Mi Cloud นะครับ erase FRP ผลเมนูนี้นะครับ full flash full flash นี้ไม่แนะนำให้ติ๊กนะครับเพราะว่าถ้าติ๊กคำว่า full flash เมื่อไหร่มันเป็นการ flash ROM ทับ IMEI นะครับตัวนี้ก็คือมันเป็นการ full flash ทุกไฟล์นะครับใน ROM เราให้ติ๊กออกไว้นะครับ ถ้าใครจะติ๊กก็ติ๊กให้ตรงนี้ครับว่า in ให้เรา flash เป็น index เอาว่าเราจะ flash sector หรือว่า partition ไหนบ้างนะครับตรงนี้จบไปในเมนูของ Mi Flash นะครับต่อมามาส่วนของ Security นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเมนูพวกนี้ใช้งานค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าเขาบอกอยู่เลยว่าแต่ละรุ่นนะครับมันทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นนะครับผมจะทำอ่ะ Xiaomi สมมตินะ 11T 11T 5G ตรงนี้มันทำอะไรได้บ้างหนึ่งเลย unlock BL นะครับสองเลย factory reset 3 erase FRP นะครับสี่นะครับปลดพวก Mi Cloud disable Mi Cloud ได้นะครับตัดอัปเดต OTA ด้วยนะครับตรงนี้ หรือแม้กระทั่ง fix boot นะครับพวกนี้ได้ครับ Repair IMEI ก็ได้นะครับเป็นรุ่นนี้ ถ้าเมนูไหนใช้ได้นะครับ มันจะต้องขึ้นให้เราคลิกได้ ถ้าเมนูไหนใช้ไม่ได้อะมันจะจางไปเองเลยท่านผู้ชม เช่น เห็นภาพ เช่นนะครับ Redmi Y11 ตัวนี้นะมันจะจางคือมันไม่สามารถ unlock bootloader ในโหมด EDL ได้นะครับ เพราะมันจะจาง ถ้าเราจะ unlock boot เราก็ต้องไปแยกยิบย่อยอีกทีว่ามีโปรแกรมไหนที่รองการ unlock boot ตัวรุ่นนี้ไหมนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ step การทำงานของการปลดล็อกมือถือนะครับ ต้องแยกไป นี่นะครับ บางรุ่นนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันจางคือมันใช้ไม่ได้นะครับ ถ้ารุ่นไหนที่มันใช้ได้นี่ อย่างเช่นรุ่นนี้ครับ ปุ่ม unlock มันจะขึ้นคือมันใช้ได้นะครับ ถัดมานะครับ มาส่วนของ Samsung Samsung นะครับ การปลดเมลปลดรหัส การปลดรหัสนะมัน wipe data factory reset ได้นะครับ แต่การปลดเมล มันก็จะต้องประยุกต์พลิกแพลงหลายแบบนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเรามีสื่อการสอนหรือว่าการเรียนที่ดีนะครับ เราจะรู้ว่าโปรแกรมนี้ศักยภาพมันทำอะไรได้บ้าง มันทำอะไรได้เยอะขนาดไหนนะครับ อย่างเช่นในรุ่นปลดเมลซัมซุงมันอาจจะไม่ได้มีรุ่นบอกนะครับ แต่เรามีวิธีเทคนิคในการใช้โหมด MTP ปลดนะครับ ก็คือปลดได้หลายรุ่นนะครับ ก็คือถ้าจะปลดผ่านโหมดพวกนี้ก็คือ EDL ก็คือเราจะต้องแกะฝาหลังปลดถ้าเป็น A01 นะครับ ตรงนี้นะครับซัมซุงปลดเมลนะวันนี้ว่าปลดได้เกือบทุกรุ่นนะครับ ของเราถึงมันจะไม่โชว์สถานะในตัวเป็นชื่อรุ่นชื่อตรงรุ่นก็ช่างนะครับ เราจะใช้ในเมนูมากนะครับ ตัวโปรแกรมนี้ก็สามารถในโหมด MTP นะครับมันสามารถสั่ง Enable Download ได้นะครับ Factory Reset นี้ต้องไปลองกดดูนะครับ บางเครื่องก็กดได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวอร์ชัน Android ความสัมพันธ์ด้วยนะครับ ความสัมพันธ์ของเวอร์ชัน Android นะครับ ส่วนโหมด Odin Flash นะครับ Odin Flash ก็แฟลชไฟล์ Odin ปกติเลยครับผมไม่มีอะไร AP BL CSC Home CSC เลยครับแฟลชปกติครับเหมือนที่เราเคยแฟลชกันนะครับกดโหลดเฟิร์มแวร์แล้วก็สั่งแฟลชแค่นั้นเองนะครับแต่มันอาจจะละเอียดที่ว่ามันจะสามารถเลือกpartition ในการแฟลชได้นะครับ ในส่วนของ HUAWEI นะครับ HUAWEI ตรงนี้มันจะไม่มีตรงรุ่นนะท่านผู้ชม เราจะต้องรู้เบอร์ CPU แล้วก็มาปลดนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าท่านไหนอยากจะสนใจเพิ่มเติมก็ทักมาในเพจได้นะครับ เพราะว่าเรามีสอนนะครับ โอ้ยนี่ค่อนข้างละเอียดนะท่านผู้ชม เราจะต้องรู้ระบบมันจริง ๆ นะครับผม มันจะอ้างอิงปลดโดยการอ้างอิงเป็น CPU อย่างเดียวเลยนะครับตัวนี้ ในส่วนของ HUAWEI ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวคำว่า upgrade flash ก็คือการแฟลชในโหมดอัปเกรดในหน้า Recovery นะครับตัวนี้ Fastboot to Recovery นะครับ ส่วน OPPO ครับ OPPO นะครับรุ่นที่เขาทำได้ก็จะมีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ลองเลื่อนดูนี่นะครับ เยอะมากๆนะครับ แล้วจะเป็น A53 20 20 นะครับ หรือแม้กระทั่ง A54 นะครับ พวกนี้ เวลาเราคลิกไปที่รุ่นไหนนะครับ เมนูไหนที่มันทำได้ มันจะมีเมนูเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ถ้ารุ่นไหนที่มันทำได้ คือมันรองรับการปลดในโหมดนี้โหมดนี้นะครับ มันจะบอก มาในส่วนของ VIVO ครับ VIVO ก็ตามรุ่นที่เขาบอกเลยนะครับ ที่เขาทำได้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เครื่องนี้ V Smart นะมันจะไม่ค่อยโดนบ้านเราหรอกนะครับ มันจะไปแถวพวกโซนบังกลาเทศนะครับ พวกนี้ไม่ค่อยโดนเครื่องบ้านเรานะครับ เหมยซูพวกนี้นะครับ ขายในโซนพวก บังกลาเทศมาดงมาลดิฟนะครับ หรือแม้กระทั่งอินเดียนะครับ พวกนี้มันจะเป็นทะเลตอนใต้นะครับ ของเอเชียนะครับ มันจะไม่โดนเครื่องบ้านเรา แต่ก็มีนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้นะเขาไม่ได้เขียนให้แค่คนไทยใช้นะครับ ผู้เขียนโปรแกรมมันไม่ใช่คนไทยด้วยซ้ำนะครับ แต่ อยู่ต่างประเทศนะครับเขาก็เลยต้องเขียนโปรแกรมให้มันครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมนะครับ แต่โปรแกรมนี้ค่อนข้างที่จะโดนเครื่องบ้านเราเยอะมากๆเลยครับ Tecno นี่บ้านเรามีขายนะครับโมเฉยๆนะครับพอดีผมติดพูดกับไอ้นั่นนะครับ Tecno ก็ทำได้ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนมากจะเป็น MTK กับ Spreadtrum นะครับ Tecno ไม่มี Qualcomm เลย สามารถปลดรหัสได้อย่างเดียวนะครับแฟลชยังไม่ได้ Tecno ถ้าจะแฟลชต้องไป custom flash ในตัว MediaTek เอานะแฟลชในโหมดนี้เอาถ้าจะแฟลช Tecno นะครับ custom preload แล้วก็สั่งแฟลชได้นะครับASUS นะครับ ASUS นี้ก็มีพวก ROG Phone ROG Phone 5 Phone 5 S6 อะไรมีนะครับ Zenfone นะครับ ปลดใน EDL แล้วก็ปลดในโหมด BROM นะครับ LG นะครับ LG ก็ถามว่าบ้านเราเด่นไหม มันก็ไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะครับ จะไปเด่นต่างประเทศนะครับโซนเครื่องพวกนี้จะไปโดนเครื่องต่างประเทศซะส่วนใหญ่ โนเกียก็บ้านเราก็พอมีบ้างนะครับ พอมีบ้างปะไป แล้วก็ Lenovo นะครับ Lenovo ก็พอมีนะครับบ้านเรา ที่มันมีเยอะๆนี่คือมันไปโดนโมเดลนอกนะครับ โมเดลต่างประเทศ Qualcomm นะครับ Qualcomm ตรงนี้ก็เด็ดอยู่นะครับ ตรงนี้เอาไว้แฟลช CPU Qualcomm รวมเลยนะครับ ตรง2ฟังก์ชันนี้จะถ้าเราใช้งานโปรแกรมมันเป็นจริงๆนะครับ มันจะมีความสามารถมากเลยนะ คือมันจะทำเงินให้เราได้เยอะมากนะครับคำว่า Qualcomm กับ MTK ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการ custom ให้เราแฟลชเองนะครับตัวนี้ มาต่อนะครับผม ตัว Qualcomm นะครับ ก็สามารถทำได้หลากหลายนะครับ แต่เราต้องเป็น custom เอานะครับ custom flash เอานะครับ custom flash เอา OnePlus ก็ยังมีนะครับ OnePlus OPPO ในส่วนของ MTK ครับโหมดไอตัวโหมดนี้ผมใช้บ่อยที่สุดแล้วนะ ใช้บ่อยกว่ารุ่นที่มันเป็นที่เขาเขียนสำเร็จรูปมานะครับ แบบนี้คือถ้าเป็นรุ่นอย่างนี้เขาเรียกว่าการเขียนสำเร็จรูปนะครับ แบบนี้ง่ายนะครับ แต่ถ้าใช้โหมดนี้เป็นแบบมันจะทำได้หลายรุ่นกว่าที่เขามีในโปรแกรมบอกนะครับ ก็คือการ custom นะครับ MTK Universal นะครับ ไอพวกเมนูนี้ผมก็ใช้บ่อยนะครับ ในส่วนของการเก็บนะครับผม ก็จะเป็นการ backup NB นะครับ restore NB นะครับ erase NB นะครับ repair IMEI format data นะครับ erase FRP พวกนี้ใช้บ่อยนะครับ Read RPMB นี่ก็ใช้บ่อยครับ Wipe RPMB Write RPMB นะครับ Unlock BL Relock BL นะครับผม Read back นะครับ Authorize Bypass Force BROM อะไรพวกนี้นะครับ มันค่อนข้างจำเป็นนะครับพวกนี้ แต่เราต้องรู้วิธีใช้มันที่ถูกต้องนะ เพราะว่าเมนูพวกนี้คำสั่งมันจะแรงกว่าคำสั่งที่มันเขียนสำเร็จรูปแบบนี้นะครับคำสั่งเขียนสำเร็จรูปแบบนี้มันจะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราเสียบไม่ตรงรุ่นไปมันก็แค่ไม่วิ่งแค่นั้นเองนะครับ หรือวิ่งอาจจะ fail แค่นั้นเอง แต่ถ้ามาโหมดนี้ถ้าคุณรู้ไม่ลึกนะครับ แล้วมาเล่นโหมดพวกนี้มันสามารถทำเครื่องเราดับได้ง่ายเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น preloader ที่เป็น auto ทุกอย่างนะครับ พวกนี้ auto preload นะครับ แต่ว่าคำสั่งต้อง custom เอาต้องคิดเองนะครับ พวกนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับ มันจะมี custom preload ด้วย ในกรณีที่เครื่องแฟลชไปแล้วไม่วิ่งก็มา custom preload อ่ะอย่างนี้นะครับ ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับคร่าวๆจริงๆมันมีเยอะกว่านี้ แล้วก็ Android ครับ Android นี่ก็สามารถ Open Port MTK ได้เพื่อเด้งเข้า YouTube ไปปลดมือ bug ไปทำ bug ปลดเมลได้นะครับ พวกนี้ แล้วก็สามารถตัวนี้ต้องทำในคำสั่ง ADB นะครับ ต้องทำในคำสั่งต้องสั่งเปิด fastboot ได้ สามารถ uninstall app ได้นะครับ uninstall app หรือว่าลากแอปเข้าไปในเครื่องเราได้ประมาณนั้นนะครับ uninstall ออกนะครับ มีประโยชน์อยู่นะ ถ้าเราใช้เป็นสามารถเอาแอปที่มันสั่งล็อกค่าล็อกอะไรออกได้นะครับ ตัวนี้ Apple ตัวนี้ก็เด็ดเหมือนกันท่านผู้ชม ก็คือ RAM disk นะครับ สามารถ bypass นะครับ iPhone หน้าติดรหัสให้มีสัญญาณได้นะครับ แต่เราต้องไม่ล้างเครื่องมานะครับ ในโหมดนี้ PWNDF ตัวนี้นะครับ สั่งนะครับ แล้วก็มา boot RAM disk นะครับ ตัวนี้ก็เด็ดอยู่นะครับผม ถ้าใครอยากศึกษาลึกๆก็สามารถทักมาในเพจได้นะครับ ตัวนี้เป็นการ custom นะครับนี่นะครับมันก็จะมีเฟิร์มแวร์ให้เราโหลดด้วยนะท่านผู้ชม เป็นเฟิร์มแวร์ RAM disk นะครับ ก็คือถ้าเรา boot RAM disk ผ่านปุ๊บนะครับ เราก็จะมา backup passcode แล้วก็ restore backup นะครับ disable OTA ด้วยนะครับ erase ด้วยล้างเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีสัญญาณนะครับเขาเรียกว่า bypass 4G ตัวนี้ จริงๆอ่ะเมนูพวกนี้มันทำได้เยอะทำได้ลึกมากนะท่านผู้ชมมี bypass hello ด้วย แต่เราต้อง jail มาก่อนนะครับ jail หน้า bypass hello มานะครับ Passcode นะครับ มันโทเก้นนะครับ พวกนี้มีการ read token ได้นะครับ แต่เราต้องรู้วิธีสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้พวกนี้ต้องให้ใจละเอียดที่จะลึกนะครับ พูดทั้งวันก็ไม่หมดนะครับ ถ้าในส่วนของเมนู Apple เมนูเดียว เอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ Infinix นะครับ เครื่องในบ้านเราก็โดนเยอะเหมือนกัน Infinix นะครับ เพราะว่ามีขายเยอะนะครับ โดนทั้งโมเดลนอกแล้วก็โมเดลไทยนะครับ Infinix ส่วน CPU Spreadtrum นะครับ ตัวนี้เราก็ต้องเป็นการคล้ายๆกับตัวนี้ คล้ายๆกับ MTK กับ Qualcomm 2 ตัวนี้ ผมจะใช้บ่อยที่สุดเลยก็คือ 3 ตัวนี้นะครับ Spreadtrum MTK แล้วก็ Qualcomm นะครับ เพราะว่าชอบ custom ในการใช้นะครับ มันดูให้เราฝึกดีว่าเราจะต้องคิดตามตัวมือถือด้วยว่ามันมา CPU เบอร์นี้ต้องไปแบบนั้นแบบนี้นะครับผมจะไม่ค่อยใช้ระบบ auto flash นะครับจะเป็น custom flash อย่างเดียว มันก็โดนเยอะนะครับ ถ้าเป็นสเปกตรัมเด่นๆเลยก็จะไม่หนีพ้นพวก Bigo นะครับ Bigo แล้วก็Realme แล้วก็ Tecno อะไรพวกนี้นะครับ สามารถ erase FRP แล้วก็ format data ได้ประมาณนี้ครับผมในส่วนของ Spreadtrum นะครับ ก็ต้องขออนุญาตจบการรีวิวโปรแกรม Unlock Tool ไปเพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวโปรแกรมอื่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีรีวิวพวก Chimera กับตัว Pandora ให้ดูนะครับ แล้วก็ Vernio นะครับตัวนี้ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ